ครับสวัสดีครับนี่คือเกม SIFU ครับผม กะจะเล่นมานานแล้วแหละ เพิ่งได้มีโอกาสเล่น ไป8 ปีที่แล้วไปได้เปิดประตูดูโจมตีหนักสามเหลี่ยม แกใครนะเฮ้ย ชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
什么声音？
นี่
怎么回事？你是谁？
เกิดอะไรขึ้นแกเป็นใครอะ หลีกไป
滚开，别挡路。
把他交给我。
เราบอกให้เธอหลีกไปแล้วเนาะ นี่แน่ ต่อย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 ฮึบกันได้ เฮ้ยนี่เตะก้านคอ ยิบมันมากเหมือนยิบมันโอ้ย ยัน เหยียบเรียบร้อย ไป วู้ฮู้ ไปไหนเนี่ย โดดข้าม
我还以为你说他们会打架，
ฉันนึกว่าพวกเขาจะเก่งเหมือนที่นายพูด
根本不费吹灰之力。
ฉันยังไม่ทันเหงื่อออกเลย
给我搜，
เก็บขวดที่นี่ซะอย่าให้ใครรอดได้
不准任何人离开。
好的。
ได้ ไหนไปทางไหนต่อโอเค เจอแล้ว วิ่งขึ้นไป ไหน ไปทางไหนโอเคทางนี้เหรอ
那他们是谁？
นั่นใครนะ
快抓住他！
จัดการมัน โอ้ ฮึบฮึบนี่หัวแตกโดนต่อยเหมือนกันนะ ไหนโอ้ ยืนกันเป็นแก๊งเลย
杨，
ยัง
你怎么还敢在踏足这里？
แกกล้าได้ยังไงถึงมาถึงที่นี่
就不该回来。
แกเป็นคนกลับมา
我要善始善终。
ฉันมาจบสิ่งที่ฉันเริ่มขึ้น
抓住他！
จัดการมัน เฮ้ยนี่ต่อย โอ้ยมุมกล้อง ยันให้ แทงเข่าต่อย ต่อยหมดไม่สนลูกใคร ไปต่อ
他在哪儿？
เขาอยู่ไหน ไม่ตอบ โอ้ย
住手！
หยุด
杨，
หยาง
当然了。
นายยังเหรอ
你变慢了，师傅。
เริ่มช้าแล้วนะอาจารย์
你知道我为什么来这里，
รู้ใช่ไหมว่าผมมาที่นี่ทำไม
对吗？让开，别挡道。
หลีกไป
你就是一个错误。
แกหลงผิด
我就不该教你。
ฉันไม่ควรสอนแกเลย
现在你知道的太多了。
ตอนนี้เธอเก่งเกินไปแล้ว
你今晚回来，
การมาคืนนี้ทำให้ฉันมีโอกาสที่สอง
给了我第二次机会。这次我势在必行。
ครั้งนี้จะทำในสิ่งที่จำเป็น เข้ามา ได้เลยอาจารย์อุ๊ย จ่ายของจริงว่ะ เฮ้ย จิ้มตา เฮ้ย จกตาอีกรอบ เฮ้ย ในสายตาของแกมันเต็มไปด้วยความกลัวและความโกรธ
当我看着你的眼睛时，我看到的是你受惊、愤怒的含义。
อุ้ยวิ่งวิ่งโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกันไม่ได้ <laughs> อย่าเข้ามุมนี้อาจารย์ออกมาดิเฮ้ย มันมองไม่ถนัด นี่เข้ามุมอีกแล้วออกมา มองไม่เห็นว่าอี โอ้ย เฮ้ย นี่ จี้จุดจิ้มตานี่ไง เรียบร้อย จุกไว้ ในกล่องนี้มีอะไรอะ สมบัติล้ำค่าอย่างนั้นเหรอ
出来吧。
ออกมาซะ <laughs> ทำอะไรเด็กอะ อย่าทำหนูนะ จัดการมันซะ เฮ้อ อะไรแวบๆ สร้อยคืนชีพเหรอ ไม่ตาย โดนฟันแล้ว ท่านพ่อ จะเป็นหนังฮ่องกงหรือเป็นหนังจีนวะเนี่ย <laughs> แก ฆ่าพ่อฉัน แกไม่รอดแน่ มา เริ่มกันเลย แต่งตัวมาใหม่แล้ว ท่านพ่อ ข้าจะแก้แค้นให้ท่านให้ได้ เมื่อกี้แอบไปเล่นมานิดนึงแล้ว ขอบคุณซับไทยจาก เพจไม่พร้อมไม่แจกแล้วนะครับผม
他们封锁了仓库的入口，
พวกมันกั้นทางไปโกดังไว้ต้องหาทางอื่นเข้า
要找到另一条路进去。滚开！这里没有你要的东西。
ออกไปที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับแก ข้ามาแก้แค้นให้พ่อข้า หัวหน้าแกอยู่ไหน ตายซะ อยู่ไหน หัวหน้าของแกอยู่ไหน ออกมาซะ
瘾君子，
พวกขี้ยาฉันไม่คิดว่าพวกนี้จะสร้างปัญหาได้หรอกนะ
我觉得他们不怎么。
กระทืบ ไม่มีทางหรอกนะ มาสิ นี่ต่อยหัวแตก เปิดก่อนได้เปรียบ ล่วงซะแล้ว ยังต่อยไม่มันเลย หยิบขวดได้ ฟาด ต่อยเตะ มานี่ โอ้ย ลงไป ฮะ
我能做到，
ฉันต้องโดด
可以吧？
มา อยู่ไหนหมด อุ๊ย อย่าต่อยกันมุมอับไปหนู มองไม่เห็น
放下武器！
หลบ ต่อย นี่ เคาน์เตอร์แท็ก นี่ ต่อย เรียบร้อย ไหนไปทางไหน นี่
开门！快开门！别
จัดมา
看这个该死的小丑，
ดาด้าเข้ามาเลย
需要帮忙？
นี่
他有武器！
โดนซะ พูดมาก พูดมากใช่ไหม ทุบ เข้ามาเลย โดน ทุบหัวแตก ไม่สนละ เฮ้ย ทุบหัวแตกเอาไหม นี่ไง ไอ้ตายสิ นี่ทุบต่อยหัวแตกไปดิ ฮู้ นี่ทุบทุบโดน ไปทางนี้เหรอ ขึ้นบันไดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมันซ้ายวนเยอะยังวะ ใกล้จะเสร็จแล้วกระเป๋าใบสุดท้ายกำลังเดินทางมา เสียงอยู่ทางนี้
之后再谈。
เฮ้เฮ้เฮ้อะไรล่ะ เข้าลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรอ หืมลุมลุม มาเอาไม้ขวานมาจะไปทำความสะอาด ไอ้พวกชั่ว เดี๋ยวซ้าย โอเค ทางนี้ใช่ไหม มา หยุดนะพวกแกเฮ้ยนี่กันได้เป็นไงล่ะ ฮึบฮับ โอ้ย
真是个可怜虫。
โอ้ย เข้ามา เข้ามาเข้ามาโอ้ย โอ้ยเอ้ย เฮ้ยเอาอันนี้ก่อน เอ๊ะนี่วอนแล้ว โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยอัพ skill ก่อนเดี๋ยวเราค่อยอัพไหนเตะล่างเลยวะนี่เอานี้ เตะตัด อายุ21
还想试试吗？
โอ้ยไอ้นี่ชอบพวกชอบลุมเลยเดี๋ยวตายก็ โอ้ย เลือดเหลือจิ้งหนึ่ง ไม่ perfect แล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะกับพวกแกเนี่ย นอนไปซะยังไม่ง่วงเว้ย เออ เฮ้ย ฟาดแม่ง
仓库越来越近了。
เกือบถึงโกดังแล้ว จะไปต่อทางนี้ เปิดประตู นี่ตรงนี้แท่น up skill รับพลังชีวิตเมื่อกำจัดศัตรู อันนี้แหละ ปีนขึ้นไป อันนี้ไอ้หนู นี่ ตกไปไม่ตก โดนซะ เข้าข้างหลัง
在这再跳一次，
ต้องกระโดดไป
我能做到的。
สบายมาก ว้า
真遗憾，我得把你扔回去。
ดูเหมือนว่าฉันต้องโยนแกกลับออกไป ก็มาสิ ถ้าคิดว่าทำได้ก็มาเลย โอ้ย
忘了怎么打架吗？
โอ้ย โอ้ย เอ้ย โดนซะเจ้าหมูตอน ชิ ทางไหน ไม่เหรอ ลงลิฟต์เหรอมืดจังวะ โอ้ นี่ ในห้องน้ำมี โบกกระบาลมันสักทีดิ เรียบร้อย เจาะคอหอย
快点，快点，
เร็วสิ เร็วสิ เร่งขึ้นอีก
我可不想去夜店迟到。
ไม่อยากไปได้ขับช้า
我计划今晚你他妈是。
เอื้อ ใครก็ได้อย่ามีไม้ อุ๊ย มันมีขวดด้วยแต่เลยวะ โอ๊ย ไอ้ลูกหมาเอ้ย อัพ skill นี้ ไปต่อ 24
就是这样，起来吧。
มาไหมมา นี่ เมื่อกี้ใครฆ่า เมื่อกี้ใครต่อยกูตาย โอ้ย เดี๋ยวอย่าลุมนี่ มันมองไม่ทัน เฮ้ย โอ้ย ได้ไม้มั่งแล้ว มาสิ ปัดโท มีออร่าอะไรวะเนี่ย อุ้ย ก้านคอทีเดียวเวกหลับเลย สู้ต่อ 26แล้วนะอายุเนี่ย
靠什么？就来！
มาเอาใหม่เอาใหม่ นี่ เฮ้ย เก่งแท้ ไฟแห่งความฮึกเหิมนี่เฮ้ย ถีบทุบ ไปต่อ ก๊อบแกรบก๊อบแกรบ วิ่ง เจอประตูแล้ว ทางไหนต่อวะ เฮ้ยมีคนฟาดแม่ม นี่โดนไป ตรงนั้นตัวหนึ่ง ฟาดบัว แอบแล้วไม่ย่อง แกมาที่นี่ทำไมวะ ผมมาล้างแค้นแล้วสิ เฮ้ยพี่ใหญ่เหรอ ต้องเอาตัวมีไม้ก่อน สวยแล้ว ใครพามาตีกันตรงบันไดวะเนี่ยมองไม่ถนัด มืดก็มืด ทุบไม่ได้มันกันได้ มันไฟขึ้นแล้ว เดี๋ยวออกจากที่แคบแป๊บโอ้โห กูไม่ถนัดที่แคบ ไอ้บ้า
第二回合。
รอบที่สองเหรอ หลายรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตออกไปที่สว่างดิมันไม่เห็น ค่อยชั่ว
他跟不上。
หลอดป้องกันเต็มโอ้ยหลอดป้องกันแตก ลุมกันอย่างนี้31แล้วครับผม
你为什么不会死？
โอ้ย มันกดยากจังวะ skill เนี่ย ไอหมอนี่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตาย บัดซบ นี่ขนาดไปซ้อมมาแล้วนะมาเล่นใหม่มันก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
躺下，操你妈的！
เขาว่ากันว่าเกมนี้เล่นได้หลายรอบแม่งก็คงจะจริงแหละ โอ๊ย มีไม้แล้วเก่งมา
现在后悔吗？
โอ๊ย เตะตัดขา ดูหน้าเลยแก่แล้วเนี่ย แต่เพิ่งจะ34นะ ไปลุยต่อ
老大说谁都不许过去，
ว่าไงพี่เบิ้ม ไม่ต้องมีการพูดกันเยอะหรอกใส่เลย
他就。
หมอยุบไป ว่าไงพ่อหนุ่มมานี่ ขอนไป ฟาด เอาให้ยับ เจ็บยังโธ่ ถึงไหนแล้วเนี่ย ไปกันต่อ โอ้มังกร up skill เก็บแล้วก็คนเพิ่มขึ้นอีกอะโดนต่อยจน น่วมแล้ว โอเคเอา skill นี้แหละ ทางไหนนอทางนี้อ่ะ เดี๋ยวทางนี้ ฮัทชาฮ่าฮ่าถึงแล้วสินะที่ไหนเนี่ย อ๋อยังไม่ถึงโอ้ยมีประตู
上锁了。
ล็อกไปไม่ได้ โอเค ถึงไหนแล้วเนี่ย เจ้าเป็นใครอย่างนั้นหรือ ที่นี่ปลูกชาเขียวด้วยเหรอครับ โอ้ย ใช้ skill ปลูกพืชด้วยเหรอ แกนี่มันหน้าคุ้นๆนะ เมื่อ8 ปีที่แล้ว แกเป็นคนฟันฉัน ได้เลยเข้ามา โอ้ย เออ อุ้ย ปงปิงบัง โอ้ยอย่าติดบล็อก หลบเก่งจังโว้ย กระแทกไปดิ นี่สวนคืน อุ้ย มาเลยจิ้มตาจกเขาให้ หลบได้ ฟินิช โอ้ย กิ้งไม่ลูกขนุนเลย หน่อยแน่ ทำอะไรเนี่ย อุ้ย มาเชเต้ หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว ออกมาอย่าแอบนะเจ้าแพนด้า เดี๋ยววะ ฝั่งนี้เหรอ โอ้ย อุ้ยอุ้ยมีดถือ ใครมันจะไปสู้มีดได้หรือมือเปล่าเลย เฮ้ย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 ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก ไอ้อุ้ยหลบไม่ทันเว้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันหลบแล้วโอ้โหเต็มท้อง37เฮ้ย ฮึบ เอาห่างๆเลย เอ้ย จิ้มตามันแหละ โอ้ยหลบแล้วนะแต่ไม่โดน หลบไม่ได้ไม่ใช่ไม่โดน จะตายอีกรอบแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิกก่อนลิกก่อน โอ้อะ โดนอีกทีเรียบร้อยแน่เลย เฮ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้ย สู้ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ของมึงแล้ว ยังไม่ชนะเลย เฮ้ย ฮึบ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 เฮ้ยอุ้ย หลบได้หลบได้ เฮ้ย เฮ้ยโฟกัสไม่พอ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เรียบร้อย แกฆ่าพ่อฉัน
我为此耗费整整8年时间。
ฉันฝึก 8 ปีมาเพื่อสิ่งนี้ เอาซะเหนื่อยเลย โอเค เดี๋ยวไว้ไปลุยไนท์คลับ part หน้า ไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ